การเคลื่อนที่ของวัตถุในแนวเส้นตรงเป็นการเคลื่อนที่ในหนึ่งมิติ นอกจากนี้ยังมีการเคลื่อนที่ในแบบต่างๆ ที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ในสองมิติ ซึ่งมีทั้งการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ การเคลื่อนที่แบบกลม การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ซึ่งแต่ละประเภทจะมีความแตกต่างกัน การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ กาลิเลโอเป็นคนแรกที่อธิบายแบบวิถีโค้งหรือโปรเจคไทล์ เขาอธิบายว่า ถ้าจะศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบวิถีโค้ง ต้องแยกศึกษาส่วนประกอบในแนวราบ และในแนวดิ่งอย่างอิสระไม่เกี่ยวข้องกัน โดยในแนวดิ่งจะมีแรงเนื่องจากแรงดึงดูดของโลกให้เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง และในเวลาเดียวกันยังคงการเคลื่อนที่ในแนวราบตามหลักของความเฉื่อย การเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์เป็นการเคลื่อนที่สองมิติ ลักษณะที่เป็นแนวโค้งแบบพาราโบลาทำให้มีการกระจัดเกิดขึ้นสองแนวพร้อมกัน คือ แนวราบและแนวดิ่ง มีแรงกระทำในแนวดิ่งเพียงแรงเดียว คือแรงดึงดูดของโลก ในแนวราบไม่มีแรงกระทำ ทำให้ความเร่งในแนวราบเท่ากับศูนย์ ความเร็วขณะใดๆของการเคลื่อนที่จะต้องประกอบด้วยความเร็วสองแนว คือ ความเร็วแนวราบ แทนด้วย u ห้อย x มีค่าคงที่ และความเร็วในแนวดิ่ง ซึ่งแทนด้วย u ห้อย y มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ทิศของความเร็วขณะใดๆ จะต้องสัมผัสกับเส้นโค้งการเคลื่อนที่เสมอ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบโปรเจคไทล์ ดังตัวอย่างในรูปแสดงการขว้างวัตถุมวล m ด้วยความเร็ว u ทำมุมกับแนวระดับ วัตถุตกถึงพื้นจากจุดขว้างไปในแนวราบ เท่ากับ s ห้อย x และจากรูปการเคลื่อนที่ของวัตถุจะได้ว่า ลักษณะการเคลื่อนที่เป็นรูปโค้งพาราโบลา ความเร็วขณะใดๆ สัมผัสกับเส้นโค้งการเคลื่อน ประกอบด้วยความเร็วสองแนว คือ ความเร็วแนวราบ หรือ v ห้อย x และความเร็วแนวดิ่ง คือ v ห้อย y ซึ่งมีขนาดและทิศทางดังภาพ